หนึ่งที่พึ่งประชาชน หมายเลขฉุกเฉิน 191 มีพันธกิจหลักคือให้บริการประชาชนในการรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายหากท่านโทรมาเล่นโทรไม่พูดโทรก่อกวนจะมีความผิดตามกฎหมายโทรก่อกวนโทรไม่พูด โทรก่อกวนโทรไม่พูดจะมีความผิดตามกฎหมาย
รถผ่านไปมาขณะนี้นั้น รถเคลื่อนที่ของศูนย์วิทยุ191 นั้นมีวัตถุประสงค์จริงๆก็เพื่อที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้องรู้จักว่าหมายโทรศัพท์ 191 นั้นมีความสำคัญในกรณีแจ้งด่วนเหตุร้ายนะครับในกรณีที่มีเหตุร้ายเกิดขึ้นมานะครับทางเราจะสามารถจะติดต่อเครือข่ายนะครับไปยัง ทุกสถานีต่างๆตำรวจนั้นให้เจ้าที่ออกไปอย่างที่เกิดเหตุเพื่อรับแจ้งเหตุจากทุกท่านได้อย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับก็ขอความร่วมมือจากพี่น้องถ้าเห็นว่า เห็นสิ่งผิดปกติอะไรนะครับหรืออะไรที่ต้องการที่จะให้เรารับใช้บริการนั้นทางศูนย์วิทยุ191ของจังหวัดน่านนั้นยินดีต้อนรับ ที่บริให้กับบริการพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับขอกราบขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน191ตำรวจภูธรจังหวัดน่านสวัสดีค่ะไม่ทราบแจ้งเหตุอะไรคะ
อ่า ขออนุญาตแจ้งเหตุหน่อยครับรถชนกันรถชนกันครับ
ค่ะ รถ ค่ะรถชนกันที่ไหนคะ
แยกพันต้นครับผม
แยกพันต้นนะคะรถอะไรกับรถอะไรคะ
ตำรวจไทยน้อยใจก็เป็น สิ่งที่เห็นบางครั้งไม่ใช่ อย่าตั้งธงเอาไว้ในใจ เมื่อท่านกำลังมีภัยพบเห็นบุคคลต้องสงสัยเหตุด่วนเหตุร้ายแจ้ง 191 ศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 ตำรวจภูธรจังหวัดน่านยินดีให้บริการเมื่อพบเห็นเหตุด่วนเหตุร้ายเหตุฉุกเฉินการกระทำผิดแจ้งเบาะแสยาเสพติดต้องการขอความช่วยเหลือใดๆให้ท่านโทรมาที่ 191 เรามีเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยให้บริการรับสายของท่านตลอด 24 ชั่วโมงผ่านระบบตอบรับอัตโนมัติ 3 คู่สายเมื่อท่านแจ้งข้อมูลเบื้องต้นกับเจ้าหน้าที่ท่านจะได้รับการช่วยเหลือในทันทีด้วยความรวดเร็วฉับไวเต็มใจให้บริการด้วยมาตรฐานสากลด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน 191 ตำรวจภูธรจังหวัดน่าน
คิด
หลุด 191 ที่พึ่งประชาชน หมายเลขฉุกเฉิน 191 มีพันธกิจหลักคือให้บริการประชาชนในการรับแจ้งเหตุด่วนเหตุร้ายหากท่านโทรมาเล่นโทรไม่พูดโทรก่อกวนจะมีความผิดตามกฎหมายโทรก่อกวนโทรไม่พูดโทรมาเล่นมีความผิดตามกฎหมายหากท่านโทรมาเล่นโทรก่อกวนโทรไม่พูดจะมีความผิดตามกฎหมายจะมีความผิดตามกฎหมาย
จะเฉยได้คงจะดี